เมนูวันนี้ขอแนะนำเผือกนึ่งหมูสามชั้น อาหารจีนแคะที่ใครๆก็ทำได้ วัตถุดิบที่ต้องเตรียมมีหมูสามชั้นประมาณ 600 กรัม เลือกที่มันน้อยๆ เนื้อเยอะๆ ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนำหมูสามชั้นของเราไปต้มน้ำเลยจ้า นำหนังลงนะคะ ประมาณน้ำก็คือท่วมหนังของหมูสามชั้นแบบนี้นะคะ ต้มไปประมาณ 30 นาทีจ้า ระหว่างนี้คอยตรวจดูน้ำของต้มหมูสามชั้นนะคะ ถ้างวดก็เติมน้ำได้ แล้วก็เราก็มาตรวจหนังของหมูสามชั้น เด้งสวยแววเลย โอเค หลังจากนั้นเราก็เอาหมูสามชั้นของเราขึ้นมาได้เลย น้ำต้มหมูสามชั้นอย่าเททิ้งนะคะ ยังมีประโยชน์ แบ่งน้ำต้มหมูสามชั้นของเรา เอามาเป็นน้ำซอสนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาสอนทำน้ำซอสจ้า นำมีดปลายแหลมหรือส้อม เอามาตำตำตำทิ่มทิ่มทิ่ม ให้หมูสามชั้นเป็นรูพรุนเลยจ้า หลังจากนั้นก็หยอดด้วยซีอิ๊วดำ แล้วก็ทาให้เต็มหมูสามชั้นของเราเลย หลังจากนั้นเราก็ผึ่งให้แห้งนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็มาจัดการเผือกของเราเลย ฝานให้เป็นยาวๆประมาณนี้นะคะ อย่าหนาเกิน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดและเอามานึ่ง เชือดใหญ่ประมาณนี้ก็โอเคแล้วจ้า มาจ้ะ เชือดเสร็จแล้วเรามาเตรียมทอดได้เลย หลังจากน้ำมันร้อนแล้วเราก็นำเผือกของเราไปทอดเลยจ้า ทอดให้เป็นสีเหลืองอ๋อยเลย ทอดให้เหลืองประมาณนี้ก็โอเคนำขึ้นมาได้เลยจ้ะ พอทอดเผือกเสร็จ หมูสามชั้นของเราก็แห้งพอดีเลย เราก็นำหมูสามชั้นลงมา วางไว้ในกระทะที่มีน้ำมัน อย่าลืมนะคะ เอาหนังลงมาก่อนเลย ระหว่างนี้อย่าเพิ่งเปิดไฟ ถ้าเกิดใครมีฝาขอแนะนำเอาฝามาใช้เลยนะคะ ปิดฝาไว้ เพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้จุดไฟกลางค่อยไปอ่อนนะคะ เห็นน้ำมันที่กระเด็นไหมคะ พอน้ำมันเจอกับน้ำที่อยู่ในตัวหมู มันจะระเบิดอย่างนี้ ถ้าไม่มีฝา น้ำมันจะไปไหนคะ ก็คือหน้าหรือตัวเรานั่นแหละ มันอันตราย เพราะฉะนั้นใครมีฝาใช้ฝานะคะ ครอบเอาไว้ก่อน พอสงครามหยุดแล้ว พอน้ำมันหยุดระเบิดแล้ว เราค่อยเปิดฝามาดูว่าหนังของเราโอเคแล้วยัง ระหว่างนี้เราก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าน้ำในตัวหมูยังไม่ได้ออกหมด มันยังมีกระเด็นกระดอนมานิดๆหน่อยๆ พอให้เจ็บ แสบๆ จี๊ดๆ ถ้าเห็นหนังหมูว่าดำๆอย่างนี้อย่าตกใจนะคะ มันไม่ใช่ไหม้เกรียม มันเป็นซีอิ๊วดำนะคะ ระหว่างนี้เราก็ทอด ตรงจุดของเนื้อหมูด้วยทอดให้สุกๆไปเลย เวลาทั้งหมดที่ทอดหมู3ชั้นนี้ประมาณ 30 นาทีนะคะ ทอดเสร็จเอาขึ้นมาได้เลย นำน้ำสต๊อกที่เราเก็บเอาไว้เมื่อตะกี้เอามาเลยนะคะ แล้วเอาหมู3ชั้นที่ทอดเสร็จแล้ว ใส่เข้าไปแช่ไว้ประมาณ 15 นาทีจ้า ระหว่างนี้เรามาเตรียมน้ำซอสที่จะเตรียมราดลงไปบนเนื้อหมูกับเผือกของเราเลยจ้า นำน้ำต้มหมูเมื่อตะกี้มาใส่กระเทียมสับ เต้าหู้ยี้2ก้อน น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา ผงเครื่องเทศ ซอสหอยนางรม น้ำมันงา ไวน์ปรุงรส แล้วก็ซีอิ๊วดำ อัตราส่วนทุกอย่างจะเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ หลังจากนั้นคนให้เข้ากันเลยจ้า อย่าลืมนะคะ คนจนน้ำตาลละลาย แล้วก็เต้าหู้ยี้ของเราละเอียดประมาณนี้นะจ๊ะ ตอนนี้เรามาเชือดหมูได้เลย นำหมู3ชั้นของเราที่แช่น้ำไว้ขึ้นมาได้แล้วจ้า นำหมู3ชั้นของเราเชือดเป็นชิ้นๆนะคะ ชิ้นใหญ่ประมาณเผือกที่เราเชือดไว้เมื่อตะกี้เนี่ย เชือดไม่หนาเกินไปนะคะ ประมาณนี้ก็ได้แล้ว สวยเลย หลังจากนั้นเราก็นำเผือกของเรากับหมู3ชั้นของเรามาเรียงตัวให้สวยเลยจ้า วิธีเรียงคือนำไอ้ที่ขีดเป็นกลมๆนี้อยู่บนนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยหมู3ชั้นหนัง วางล่างนะคะ เพราะว่าหลังจากเรานึ่งเสร็จแล้วนั้นเราจะเทออกมาจ้ะ มันเรียงตัวมันจะได้สวยๆ เรียงไว้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาซอสของเรามาใส่แป้งข้าวโพดลงไปจ้า แล้วก็คนให้ละเอียด คนให้เนียนเลยนะจ๊ะ หลังจากนั้นเราก็ราดลงไปเลย ราดให้ทั่วๆเลยนะจ๊ะ ประมาณนี้เมนูที่ทำในวันนี้ดังที่สุดในมาเลเซีย ไปร้านไหนมีหมดทุกร้านเลย เขาชื่อว่ายี่โถโคโร ระหว่างนี้เรามาเตรียมน้ำนึ่งกันเลยจ้า ก่อนนึ่งจำไว้นะคะ น้ำต้องร้อน แล้วก็นำหมูสามชั้นกับเผือกของเราลงไปได้เลย ถ้าใครมีฝาเอาฝามาปิดไว้นะคะ กันน้ำตกลงไป หลังจากนั้นเราก็นึ่งประมาณ 3 ชั่วโมงจ้า 3 ชั่วโมงผ่านไปแล้วเรามาดูกันว่าหน้าตาของมันคือยังไง เอาฝาออกมาได้เลย น่าสุกแล้ว ดูแล้วน่าทานไหม เรามาจัดจานเลยจ้า เมนูนี้ทำง่ายมากๆ ถ้าเกิดวัตถุดิบเราพร้อมนะคะ ลองทำดูจ้า ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เจสซี่ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะมาสอนทำอะไร จะมากินอะไรโชว์อีก คลิปหน้าเจอกันจ้ะ บาย